ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่อง การค้นหากลุ่มเป้าหมาย จุดประสงค์รายวิชา หนึ่ง เข้าใจหลักการพื้นฐานที่เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ทางธุรกิจดิจิทัล สอง สามารถออกแบบและสร้างแบรนด์ธุรกิจให้กับผลิตภัณฑ์ สาม มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดี ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์และละเอียดรอบคอบ หัวข้อการเรียนรู้ หนึ่ง วิธีการค้นหาความรู้ สอง วิธีการค้นหาข้อมูลประเภทธุรกิจ สาม ความหมายของกลุ่มเป้าหมาย สี่ ขั้นตอนการจัดกลุ่มเป้าหมาย ห้า วิธีการแบ่งกลุ่มเป้าหมาย หก ตัวอย่างวิธีเลือกกลุ่มเป้าหมายในการสร้างแบรนด์ครีม เจ็ด การใช้ Google Ads ในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ความหมายของกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายหรือตลาดเป้าหมาย คือกลุ่มที่มีผู้บริโภคที่มีแนวโน้ม ที่จะต้องการสิ่งที่ขายมากที่สุด คนเหล่านี้สามารถปรับตัวให้กับธุรกิจที่นำเสนอได้อย่างสมบูรณ์แบบ จะมีปัญหาที่บริการหรือผลิตภัณฑ์ และกลุ่มที่กำลังมองหาซื้อ ตัวอย่างวิธีเลือกกลุ่มเป้าหมายในการสร้างแบรนด์ครีม หนึ่ง เลือกจากเพศให้กับแบรนด์ สอง เลือกจากอายุที่จะซื้อผลิตภัณฑ์